มหาวิทยาลัยสยามร่วมกับมหาวิทยาลัยโตไกจัดคอนเสิร์ตการกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ในชื่องานว่าดนตรีสานสายใยร้อยรวมใจไทยญี่ปุ่น ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยร่วมเปิดงาน ซึ่งงานนี้มีการมอบโล่ให้กับผู้อุปการะคุณ นอกจากนี้ยังมีการมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้แทนนักแสดงอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม กล่าวเปิดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลเฉลิมพระเกียรติ
และในวันนี้มหาวิทยาลัยสยามรวมทั้งชุมชนในเขตภาษีเจริญ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะขอต้อนรับ ท่านรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยโตไก ซึ่งเป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยโตไก นั่นก็คือ Professor ยามาดะและในโอกาสนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมขอเปิด การแสดง ดนตรีของมหาวิทยาลัยสยามมหาวิทยาลัยโตไกและโรงเรียนฤทธินรงค์รอนและ
สำหรับในช่วงแรกเป็นการแสดงจากวงดนตรีไทย ซึ่งถือเป็นบทเพลงที่ไพเราะมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากไปฟังดนตรีไทยกันไปแล้ว ตอนนี้เป็นการแสดงจากนักแสดงของมหาวิทยาลัยโตไกประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีการแสดงจากเพื่อนๆมหาวิทยาลัยสยามอีกด้วย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ล็อกไทยไม่มี มีมา ปีใหม่ไง เพลงปีใหม่ก็มี วงดนตรีลูกทุ่งอะไรก็มี
ไปปิดท้ายกันด้วยการแสดงดนตรีลูกทุ่งของนักเรียนโรงเรียนฤทธิณรงค์ร้อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยสยามจัดขึ้น ซึ่งงานนี้ถือเป็นคอนเสิร์ตการกุศล และคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติอีกด้วย ถือเป็นคอนเสิร์ตที่มีความสำคัญกับประชาชนคนไทยมากเลยทีเดียวค่ะ